nakleng สุดโหดท้าทายหลวงพ่อกลางวัดยิงใส่ตรงๆแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับเหนือความคาดหมายทำเอาทั้งวัดทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ต้องคุกเข่าด้วยความตกตะลึงใครจะเชื่อว่าความกล้าหาญความโกรธและความรุนแรงจะกลายเป็นบทเรียนชีวิตที่เปลี่ยนคนคนหนึ่งไปตลอดกาลnaklengหนุ่มยืนตะลึงมองไปรอบๆแล้วก้มลงด้วยความสำนึกผิดเขาไม่เข้าใจว่าพลังอะไรทำให้ปืนของเขาไม่สามารถยิงออกไปได้เด็กวัดที่ยืนรอบเริ่มกระซิบกันอย่างตื่นเต้นและบางคนก็ร้องไห้ด้วยความกลัวและความศรัทธาพระกลางวัดยังคงนั่งสมาธิอย่างสงบมือของพระวางบนหน้าตักและสายตาของพระเต็มไปด้วยความเมตตาnaklengหนุ่มค่อยๆเดินไปนั่งลงที่มุมวัดเขาเริ่มพูดคุยกับพระถามถึงความสงบและวิธีการฝึกจิตใจพระอธิบายอย่างใจเย็นถึงการใช้สมาธิและการทำความดีเพื่อความสงบในจิตใจเวลาเดินผ่านไปnaklengเริ่มเรียนรู้และฝึกกฎมาที่กับพระเด็กวัดหลายคนเริ่มเข้ามาช่วยเขาให้เรียนรู้การทำความดีเช่นการทำความสะอาดวัดการดูแลต้นไม้และการช่วยเหลือผู้สูงอายุในชุมชนnaklengเริ่มเข้าใจถึงคุณค่าของความสงบและความเมตตาผู้คนในหมู่บ้านที่เคยมองnaklengด้วยความกลัวเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงพวกเขาเริ่มให้ความเคารพและบางคนก็เข้ามาขอคำปรึกษาจากเขาnaklengรู้สึกถึงความสุขที่แท้จริงจากการช่วยเหลือผู้อื่นและความกลัวที่เคยมีต่อพระและวัดก็หมดไปวันหนึ่งพระเรียกnaklengมาที่หน้าวัดพระมองเขาด้วยรอยยิ้มและพูดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เวทมนต์แต่เป็นการเปิดใจและความเมตตาในจิตใจของมนุษย์naklengรับฟังด้วยความเคารพและสัญญาว่าจะนำสิ่งที่เรียนรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันเด็กวัดและชาวบ้านเริ่มมองnaklengเป็นตัวอย่างของการเปลี่ยนแปลงและการเติบโตพระยังคงสอนทุกคนด้วยความเมตตาและทุกคนในวัดก็เริ่มเรียนรู้ถึงความสำคัญของความสงบและความรักต่อเพื่อนมนุษย์naklengไม่เคยลืมวันนั้นที่เขาเดินเข้ามาในวัดด้วยความโกรธและความท้าทายแต่กลับได้เรียนรู้ถึงความเมตตาและพลังของจิตใจเขาใช้ชีวิตที่เหลือเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นและสร้างสังคมที่ดีขึ้นความทุกเช้าnaklengตื่นขึ้นมาเพื่อช่วยงานวัดเขาช่วยจุดธูปจุดเทียนทำความสะอาดลานวัดและดูแลสัตว์เล็กเกิดที่อยู่รอบวัดชาวบ้านเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวเขาและบางคนก็เข้ามาขอคำแนะนำจากเขาเขาเริ่มสอนเด็กวัดให้รู้จักการทำสมาธิและการควบคุมอารมณ์เด็กๆเรียนรู้ที่จะใจเย็นและมีความอดทนมากขึ้นnaklengเริ่มรู้สึกถึงความสุขที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนความโกรธและความรุนแรงค่อยๆหายไปวันหนึ่งมีเหตุการณ์เกิดขึ้นในหมู่บ้านมีคนทะเลาะกันอย่างรุนแรงnaklengเข้าไปช่วยไกล่เกลี่ยโดยไม่ใช้ความรุนแรงเขาใช้คำพูดและการสอนจากพระกลางวัดมาช่วยให้ทั้งสองฝ่ายสงบลงได้ผู้คนต่างประทับใจในความสามารถของเขาnaklengยังคงฝึกสมาธิอย่างต่อเนื่องและเริ่มเขียนบันทึกเกี่ยวกับประสบการณ์ของเขาเขาอยากให้คนอื่นหนุนได้เรียนรู้ว่าความสงบและความเมตตาสามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้เรื่องราวของเขาเริ่มแพร่หลายไปในหมู่บ้านและหมู่บ้านใกล้เคียงเวลาผ่านไป nakleng กลายเป็นบุคคลสำคัญในชุมชน ผู้คนมาขอคำปรึกษาเรื่องความสงบจิตใจและการแก้ไขปัญหาต่างต่อเขาไม่เพียงแต่ช่วยเด็กวัดเท่านั้น แต่ยังช่วยผู้ใหญ่ และผู้สูงอายุให้เรียนรู้การมีความอดทน และให้อภัยเขาจัดกิจกรรมสอนสมาธิสำหรับเด็กและเยาวชนในหมู่บ้าน เพื่อให้พวกเขาเรียนรู้การควบคุมอารมณ์และการคิดก่อนทำสิ่งนี้ทำให้ความรุนแรงในหมู่บ้านลดลง และความสัมพันธ์ระหว่างคนในชุมชนดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด nakleng ยังคงมาเรียนรู้และฝึกฝนกับพระกลางวัดอย่างสม่ำเสมอ ทุกครั้งที่เขามีความคิดเชิงลบหรือความโกรธเกิดขึ้น เขาจะนั่งสมาธิและสวดมนต์ทำให้จิตใจสงบ และมีสติในการตัดสินใจวันหนึ่งมีนักท่องเที่ยวมาที่วัดและได้ยินเรื่องราวของ nakleng ที่เปลี่ยนแปลงตัวเอง พวกเขาประทับใจและเล่าเรื่องนี้ให้คนอื่นฟังทำให้เรื่องราวของวัดพรและ nakleng ผู้เปลี่ยนใจกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนจากที่อื่น ต่อแม้ว่าในอดีตเขาเคยเป็น nakleng ที่เต็มไปด้วยความโกรธและความท้าทาย แต่ตอนนี้เขาเป็นตัวอย่างของความเปลี่ยนแปลงและความเมตตา ทุกคนที่มาที่วัดต่างยกย่องเขาและเรียนรู้ที่จะใจเย็นมี nakleng เริ่มมีบทบาทสำคัญในการจัดกิจกรรมประจำปีของวัด เช่นงานทำบุญและงานกุศลเขาช่วยจัดเตรียมอาหารแจกของใช้ และสอนเด็กๆให้รู้จักการให้โดยไม่หวังผลตอบแทน ชุมชนเริ่มรวมตัวกันอย่างอบอุ่นและเข้มแข็งมากขึ้น บางครั้งเขายังพาเด็กๆไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง สอนให้พวกเขารู้จักการดูแลธรรมชาติ การปลูกต้นไม้ และการรักษาความสะอาดสิ่งเหล่านี้ช่วยให้เด็กเรียนรู้ความรับผิดชอบ และความสามัคคี nakleng เองก็ยังคงฝึกสมาธิทุกวัน เมื่อเขาต้องเผชิญกับปัญหาเขาจะใช้วิธีคิดอย่างสงบ และไม่ตัดสินใจด้วยความโกรธชาวบ้านเห็นการเปลี่ยนแปลงนี้ และเริ่มให้ความเคารพมากขึ้น ทุกคนในหมู่บ้านเริ่มเรียนรู้ว่าความเมตตาและความสงบสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้พระกลางวัดสอน nakleng ต่อไปเกี่ยวกับความเมตตาต่อผู้ที่อ่อนแอ และผู้ที่ทำผิดพลาด nakleng เริ่มมีบทบาทในการให้คำปรึกษาและช่วยแก้ไขความขัดแย้งในชุมชน ผู้คนเริ่มมองเขาเป็นผู้นำทางจิตใจ และตัวอย่างที่ดี nakleng ที่เคยเป็นคนดื้อรั้นและรุนแรง ตอนนี้กลายเป็นบุคคลที่ทุกคนในชุมชนมองด้วยความเคารพและชื่นชมเขาใช้เวลาในแต่ละวันอย่างมีค่า เริ่มตั้งแต่เช้าเขาตื่นขึ้นมาเพื่อสวดมนต์และทำสมาธิใต้ต้นโพใหญ่ที่อยู่กลางวัดเสียงนกร้องและลมพัดผ่านใบไม้ช่วยให้จิตใจสงบและพร้อมรับวันใหม่หลังจากสวดมนต์เสร็จ เขาจะช่วยพระกลางวัดทำงานต่างๆ ทั้งการทำความสะอาดวัดดูแลต้นไม้ และจัดเตรียมอาหารสำหรับผู้มาวัด เด็กๆเริ่มวิ่งเข้ามารอบเพื่อเรียนรู้จากเขา nakleng คอยสอนพวกเด็กด้วยความใจเย็น ทั้งเรื่องสมาธิการควบคุมอารมณ์และการทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเมื่อถึงช่วงบ่าย เขาจะพาเด็กๆและเยาวชนไปทำกิจกรรมกลางแจ้งเช่นปลูกต้นไม้ทำความสะอาดลำธารและสอนให้เด็กต่อรู้จักการอนุรักษ์ธรรมชาติ เขาพยายามให้ทุกคนเรียนรู้ว่าการให้และการดูแลสิ่งแวดล้อมเป็นการทำบุญรูปแบบหนึ่งที่มีคุณค่ามาก nakleng ยังคงฝึกจิตใจตนเองอย่างต่อเนื่อง แม้จะมีปัญหาเกิดขึ้นในชีวิตประจำวันเขาจะไม่โกรธหรือรีบตัดสินใจ แต่จะนั่งสมาธิค่อยต่อพิจารณาสถานการณ์และหาวิธีแก้ปัญหาด้วยความเมตตาและสติชาวบ้านเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวเขา และบางคนก็มาปรึกษาเรื่องชีวิตส่วนตัวและความขัดแย้งในครอบครัววันหนึ่งเกิดความขัดแย้งในหมู่บ้าน nakleng เข้าไปกลางเหตุการณ์อย่างใจเย็นเขาพูดคุยกับทุกฝ่ายฟังเหตุผลและความรู้สึกของแต่ละคน จากนั้นจึงแนะนำวิธีแก้ปัญหาที่เป็นธรรมและสงบทุกฝ่ายเริ่มเข้าใจและยอมรับคำแนะนำของเขา การแก้ไขปัญหานี้ทำให้ชาวบ้านตระหนักถึงคุณค่าของการฟังการให้โอกาสและการมีสตินอกจากนั้น nakleng ยังเริ่มเขียนบันทึกและเล่าเรื่องราวของตนเองให้เด็กๆและผู้คนในชุมชนฟังเขาอยากให้ทุกคนเห็นว่าชีวิตสามารถเปลี่ยนแปลงได้ หากมีความตั้งใจและความอดทนเรื่องราวของเขาแพร่หลายไปยังหมู่บ้านใกล้เคียงผู้คนมาที่วัดเพื่อเรียนรู้และรับแรงบันดาลใจจากชีวิตจริงของเขาพระกลางวัดมอง nakleng ด้วยความภาคภูมิใจเพราะรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเป็นผลจากความตั้งใจและการฝึกฝนของ nakleng เองไม่ใช่เพียงเวทมนต์หรือปาฏิหาริย์ใด ต่อ nakleng จึงตระหนักว่าความเมตตาความอดทนและความสงบในจิตใจคือพลังที่แท้จริงในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนทุกค่ำคืน nakleng จะนั่งใต้ต้นโพพิจารณาเรื่องราวของวันเขานึกถึงวันที่เข้ามาในวัดด้วยความโกรธและท้าทาย แต่ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยความสงบและความเมตตาเขาเริ่มมองเห็นชีวิตในมุมที่ต่างออกไปทุกการกระทำของเขาถูกนำด้วยสติและความปรารถนาดีต่อผู้อื่นเวลาเดินผ่านไป หลายปีต่อมา nakleng กลายเป็นบุคคลสำคัญของชุมชนทุกคนไม่เพียงแต่เคารพเขาแต่ยังเรียนรู้และนำหลักการของเขาไปใช้ในชีวิตประจำวัน เด็กๆที่เคยเล่นอยู่รอบวัดเติบโตขึ้นมาเป็นเยาวชนที่มีความอดทนมีเมตตาและมีความรับผิดชอบ nakleng ยังคงฝึกสมาธิและสอนผู้คนต่อไป เขาไม่ลืมวันแรกที่เข้ามาในวัดการยิงปืนและความกลัวที่เกิดขึ้นกลับกลายเป็นบทเรียนล้ำค่าที่สอนเขาถึงพลังของความเมตตาและจิตใจที่สงบ เรื่องราวของเขากลายเป็นตำนานเล่าขานในหมู่บ้านและแรงบันดาลใจให้คนรุ่นต่อไป nakleng ไม่เคยหยุดที่จะเรียนรู้และพัฒนาตนเอง เขาเริ่มจัดกลุ่มสมาธิและกิจกรรมสำหรับผู้ใหญ่ที่สนใจฝึกจิตใจทุกวันเสาร์และอาทิตย์ ผู้คนจากหมู่บ้านและหมู่บ้านใกล้เคียงจะมารวมตัวกันที่วัดเพื่อเรียนรู้การทำสมาธิการสวดมนต์และการพัฒนาจิตใจ nakleng สอนให้ทุกคนเข้าใจถึงความสำคัญของความเมตตาและการให้อภัยเขาเล่าเรื่องราวชีวิตตัวเองตั้งแต่วันที่เข้ามาในวัดด้วยความโกรธจนถึงวันที่ได้เรียนรู้ถึงความสงบและความรักต่อผู้อื่นเรื่องราวนี้ทำให้ผู้คนที่มาฟังเกิดแรงบันดาลใจและปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของตัวเองบางครั้ง nakleng ยังช่วยแก้ไขความขัดแย้งในครอบครัวและชุมชนโดยใช้วิธีพูดคุยอย่างใจเย็น เขาชี้ให้เห็นถึงความเข้าใจและการให้อภัยแทนที่จะตอบโต้ด้วยความรุนแรงผู้คนเริ่มเข้าใจว่าการฟังและเข้าใจผู้อื่นคือหนทางสู่ความสงบและความสุขเด็กต่อที่เคยเล่นรอบวัดเติบโตขึ้นมาเป็นเยาวชนที่มีความรับผิดชอบมีจิตใจเมตตาและสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ พวกเขานำหลักการที่ nakleng สอนไปใช้ในชีวิตประจำวันทั้งในโรงเรียนและที่บ้านทำให้สังคมรอบวัดเต็มไปด้วยความสงบและความสามัคคี nakleng เองก็ไม่หยุดนิ่ง เขายังคงฝึกสมาธิและสวดมนต์ทุกวันเขาเขียนบันทึกเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงของตนเองและบทเรียนที่เรียนรู้มา เพื่อให้คนรุ่นต่อไปได้เรียนรู้ว่าความเมตตาความอดทนและความสงบในจิตใจสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้จริงวันหนึ่ง nakleng ถูกเชิญไปพูดในงานชุมชนใหญ่เขาเล่าถึงอดีตของตนเองและการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในวัด ทุกคนที่ฟังต่างประทับใจ และได้รับแรงบันดาลใจ nakleng สอนว่าความกล้าหาญที่แท้จริงไม่ใช่การใช้กำลัง แต่คือการใช้สติและความเมตตา เพื่อเปลี่ยนแปลงตนเองและผู้อื่นพระกลางวัดมอง nakleng ด้วยรอยยิ้มและความภูมิใจ เพราะรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงของ nakleng เป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดให้กับชุมชน และบทเรียนของพระในวันนั้นได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้ทั้ง nakleng และผู้คนรอบข้าง nakleng ไม่เคยลืมวันที่เขาเข้ามาในวัดด้วยความโกรธและความท้าทาย เขาใช้ชีวิตทุกวันเพื่อทำความดีช่วยเหลือผู้อื่น และสร้างสังคมที่สงบและอบอุ่นเรื่องราวของเขากลายเป็นตำนานที่เล่าขานไปทั่วชุมชน และเป็นแรงบันดาลใจให้คนทุกวัยเรียนรู้ที่จะให้อภัย และมีเมตตาต่อผู้อื่นปีผ่านไป nakleng กลายเป็นบุคคลที่ทุกคนเคารพและยกย่องในชุมชน เขายังคงใช้ชีวิตเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความหมายทุกเช้าเขาตื่นขึ้นมาทำสมาธิสวดมนต์และช่วยงานวัดอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยเด็กๆและเยาวชนยังคงมารวมตัวเรียนรู้จากเขาเรื่องราวของเขาเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนทุกวัยชาวบ้านเริ่มรวมตัวกันเพื่อทำกิจกรรมเพื่อสังคม เช่นการทำความสะอาดหมู่บ้านการช่วยเหลือผู้สูงอายุและการจัดงานบุญต่างๆ nakleng ทำหน้าที่เป็นผู้นำทางจิตใจ ชี้แนะแนวทางให้ทุกคนใช้ชีวิตด้วยความเมตตาและความอดทนแม้ว่าอดีตของเขาจะเต็มไปด้วยความโกรธและการท้าทาย แต่ตอนนี้เขาได้เรียนรู้ว่าความสงบและความเมตตาสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างแท้จริง nakleng มักนั่งพิจารณาตัวเองใต้ต้นโพใหญ่คิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นและความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชุมชนผู้คนจากหมู่บ้านอื่น ต่อมาที่วัดเพื่อฟังเรื่องราวของเขา และเรียนรู้หลักการของความเมตตา nakleng สอนว่าความกล้าหาญที่แท้จริงคือการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ใช้สติและความเมตตาต่อผู้อื่นแทนที่จะใช้กำลังหรือความรุนแรงพระกลางวัดยังคงเป็นที่ปรึกษาและสอนเขาเสมอ nakleng รู้ว่าการเรียนรู้ไม่สิ้นสุด และทุกวันคือโอกาสที่จะทำความดีเรื่องราวของ nakleng กลายเป็นตำนานที่ทุกคนเล่าขานต่อกัน ชุมชนเต็มไปด้วยความสงบความสามัคคีและแรงบันดาลใจจากชีวิตของเขาในที่สุด nakleng พบความสุขที่แท้จริงจากการช่วยเหลือผู้อื่นและการทำชีวิตให้มีคุณค่า ทุกครั้งที่มองไปที่วัดเขายิ้มและรู้สึกขอบคุณวันที่เข้ามาด้วยความโกรธ เพราะวันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของการหลังจากหลายปีของการเปลี่ยนแปลง nakleng ได้กลายหนอผู้นำทางจิตใจของชุมชนอย่างแท้จริงทุกคนไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ต่างเคารพและให้ความสำคัญกับคำแนะนำของเขา เขาไม่เคยลืมวันแรกที่เข้ามาในวัดด้วยความโกรธและความท้าทาย แต่กลับพบความสงบและความเมตตาที่เปลี่ยนชีวิตเขาอย่างสิ้นเชิง nakleng จัดกิจกรรมและสอนสมาธิอย่างต่อเนื่อง เด็กๆที่เคยเล่นรอบวัดเติบโตขึ้นเป็นเยาวชนที่มีจิตใจดีมีความอดทนและมีความเมตตาต่อผู้อื่น ชุมชนรอบวัดเต็มไปด้วยความสามัคคีความสงบและความอบอุ่น nakleng ยังคงเป็นตัวอย่างของการเปลี่ยนแปลงและการเติบโตที่เกิดจากความตั้งใจในวันสำคัญของวัด nakleng ยืนอยู่ข้างพระกลางวัดมองไปที่ผู้คนรอบๆด้วยความภาคภูมิใจผู้คนทุกวัยเข้ามากราบไหว้และขอบคุณเขาสำหรับแรงบันดาลใจและความช่วยเหลือที่มอบให้ เรื่องราวของเขากลายเป็นแรงบันดาลใจไม่เพียงในหมู่บ้าน แต่ยังแพร่หลายไปยังหมู่บ้านใกล้เคียง nakleng มักนั่งใต้ต้นโพใหญ่ พิจารณาชีวิตและบทเรียนที่เขาได้เรียนรู้เขารู้สึกขอบคุณที่ได้มีโอกาสเปลี่ยนแปลงตัวเอง และสร้างความดีให้กับผู้อื่น ความสงบและความเมตตาที่เขาได้รับกลับคืนมาเป็นพลังให้เขาทำสิ่งดีๆต่อไปทุกครั้งที่มีคนใหม่เข้ามาที่วัด nakleng จะเล่าเรื่องราวของเขาตั้งแต่วันที่เขาเข้ามาด้วยความโกรธจนถึงวันที่ได้เรียนรู้ว่าความเมตตาและความสงบในใจสามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้อย่างแท้จริง ผู้คนฟังด้วยความประทับใจและนำหลักการเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตของตนเอง สุดท้าย nakleng ยืนอยู่กลางวัด มองไปยังเด็กๆชาวบ้าน และพระกลางวัดรู้สึกถึงความสุขที่แท้จริง เขารู้ว่าชีวิตของเขาได้ถูกเปลี่ยนแปลงและเขาได้เปลี่ยนแปลงชุมชนรอบตัว เรื่องราวของ nakleng ผู้เคยท้าทายพระกลางวัดได้จบลงด้วยความสงบความเมตตาและแรงบันดาลใจที่จะอยู่ในใจคนรุ่นต่อ ต่อไปหลังจากเวลาหลายปีผ่านไปวัดพรกลายเป็นศูนย์รวมของความสงบและความเมตตา nakleng ซึ่งเคยเป็นคนดื้อรั้นและรุนแรง กลายเป็นบุคคลที่ทุกคนเคารพและนับถือเขาเดินไปมารอบวัดด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนคอยช่วยเหลือเด็กต่อสอนสมาธิและให้คำปรึกษากับผู้ใหญ่ที่มีปัญหาในชีวิตทุกคนในชุมชนเห็นการเปลี่ยนแปลงของเขาอย่างชัดเจน เด็กๆเรียนรู้ที่จะใจเย็นและมีความเมตตาต่อผู้อื่นผู้ใหญ่เริ่มเข้าใจความสำคัญของความอดทนและการให้อภัย ชุมชนเต็มไปด้วยความสามัคคีและความสงบเรื่องราวของ nakleng กลายเป็นตัวอย่างที่ทุกคนพูดถึงและนำไปปฏิบัติ nakleng ยังคงฝึกสมาธิทุกวัน นั่งใต้ต้นโพใหญ่และพิจารณาชีวิตของตนเองเขานึกถึงวันแรกที่เข้ามาในวัดด้วยความโกรธความกลัวและความท้าทายตอนนั้นเขาไม่คิดเลยว่าวันหนึ่งเขาจะได้เรียนรู้ถึงพลังของความเมตตาและความสงบทุกค่ำคืน nakleng สวดมนต์และนั่งสมาธิคิดถึงบทเรียนและความสุขที่ได้รับจากการช่วยเหลือผู้อื่นเขารู้สึกขอบคุณพระกลางวัด ชาวบ้านและเด็กๆที่ทำให้ชีวิตเขาเต็มไปด้วยความหมาย และความสุขอย่างแท้จริงในที่สุด nakleng ยืนอยู่กลางวัด มองไปที่เด็กๆที่เล่นและเรียนรู้ชาวบ้านที่ทำงานด้วยกัน และพระกลางวัดที่สอนเขามาอย่างต่อเนื่อง เขารู้สึกถึงความสุขความสงบและความพึงพอใจที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองและผู้อื่น เรื่องราวของ nakleng ผู้เคยท้าทายพระกลางวัดจบลงอย่างสมบูรณ์ด้วยความสงบความเมตตาและแรงบันดาลใจที่จะอยู่ในใจทุกคนตลอดไปเมื่อพระอาทิตย์ตกดิน แสงทองอ่อนโน้นสาดส่องผ่านใบไม้ในวัด nakleng นั่งเงียบใต้ต้นโพใหญ่รอบตัวเขามีเด็กๆชาวบ้าน และผู้คนที่เคารพเขามารวมตัวกันเพื่อฟังเรื่องราวชีวิตของเขา เขาเริ่มเล่าเรื่องอดีตของตนเองตั้งแต่วันที่เข้ามาในวัดด้วยความโกรธ การยิงปืนการท้าทายพระกลางวัดทุกคนฟังด้วยความตั้งใจและเงียบสงบ nakleng บอกว่าความกล้าหาญที่แท้จริงคือการเปลี่ยนแปลงตนเอง การมีสติการให้อภัยและการเมตตาต่อผู้อื่นเด็กๆมองเขาด้วยความประทับใจและบางคนก็เอ่ยถามคำถามเกี่ยวกับวิธีฝึกสมาธิและควบคุมอารมณ์ nakleng ตอบด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนชี้ให้เห็นว่าการฝึกฝนและความตั้งใจจริงเป็นกุญแจสำคัญทุกคนเรียนรู้ว่าชีวิตสามารถเปลี่ยนแปลงได้ หากมีความมุ่งมั่นและความเมตตาชาวบ้านที่เคยมองเขาในอดีตด้วยความกลัวตอนนี้ยืนเคารพและยิ้มให้ เขากลายเป็นแรงบันดาลใจและตัวอย่างของความเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากการฝึกฝนจิตใจและการทำความดีพระกลางวัดยืนอยู่ข้างnakleng มองเขาด้วยรอยยิ้มและน้ำตาแห่งความภูมิใจ nakleng รู้สึกขอบคุณพระและทุกคนที่ช่วยให้เขาเติบโต ความสงบและความเมตตาที่เขาได้รับได้แผ่กระจายไปทั่วชุมชนในค่ำคืนนั้นnakleng เงยหน้ามองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาว รู้สึกถึงความสุขและความสงบในใจอย่างแท้จริงเขารู้ว่าชีวิตของเขาได้เปลี่ยนไปอย่างสมบูรณ์ และเรื่องราวของเขาจะอยู่ในใจของทุกคนในชุมชนเป็นแรงบันดาลใจตลอดไปค่ำคืนนั้นวัดพอเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมพัดใบไม้และเสียงระฆังเอบาบาnakleng นั่งใต้ต้นโพใหญ่รอบตัวเขามีเด็กๆ ชาวบ้านและผู้สูงอายุที่เคารพเขามารวมตัวเพื่อฟังเรื่องราวชีวิตที่เต็มไปด้วยบทเรียน nakleng เริ่มเล่าถึงวันที่เข้ามาในวัดด้วยความโกรธความท้าทายและความไม่เข้าใจในความสงบของพระกลางวัดเขาพูดถึงความรู้สึกสับสน ความกลัวและความโกรธที่เคยมีทุกคนฟังด้วยความตั้งใจ บางคนถึงกับน้ำตาคลอเพราะซาบซึ้งกับการเปลี่ยนแปลงของnakleng nakleng เล่าต่อว่าหลังจากวันที่ปืนไม่สามารถยิงออกไปได้เขาเริ่มตั้งคำถามกับชีวิตตัวเอง และเริ่มมองหาความสงบและความเมตตาเป็นทางออกเขาเล่าถึงการฝึกสมาธิอย่างต่อเนื่องการช่วยเหลือเด็กต่อและชาวบ้านการแก้ไขความขัดแย้งด้วยคำพูดและสติและการให้คำปรึกษาแก่ผู้ที่เคยมีความทุกข์เขาอธิบายว่าความสุขที่แท้จริงเกิดจากการช่วยเหลือผู้อื่นและการสร้างความสงบในจิตใจไม่ใช่จากความโกรธหรือการใช้กำลังเด็กต่อมองเขาด้วยความสนใจและความประทับใจบางคนถามคำถามเกี่ยวกับวิธีควบคุมอารมณ์และฝึกสมาธิnakleng ตอบอย่างใจเย็นว่าทุกการฝึกฝนต้องใช้ความตั้งใจและความอดทนทุกครั้งที่ใจสงบและมีเมตตาจิตใจจะเริ่มเปลี่ยนแปลงและนำไปสู่ความสุขที่แท้จริงผู้ใหญ่และชาวบ้านที่มาฟังต่างซาบซึ้งnakleng กลายเป็นแรงบันดาลใจที่เป็นรูปธรรมพวกเขาเริ่มนำหลักการของเขาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันทั้งการให้อภัยการช่วยเหลือผู้อื่นและการมีสติในการตัดสินใจเรื่องราวของเขาเป็นตัวอย่างชัดเจนว่าความเมตตาและความสงบสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนได้พระกลางวัดยืนอยู่ข้างตอนnakleng มองเขาด้วยรอยยิ้มและความภูมิใจเพราะรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงนี้เกิดจากความตั้งใจและความพยายามของnakleng เองไม่ใช่เวทมนต์หรือปาฏิหาริย์ไว้ดnakleng รู้สึกขอบคุณพระและทุกคนที่ช่วยให้เขาเติบโตและเรียนรู้แสงเดือนสาดส่องผ่านใบไม้nakleng เงยหน้ามองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาวเขารู้สึกถึงความสงบความสุขและความพึงพอใจอย่างแท้จริงเขาตระหนักว่าชีวิตของเขาได้เปลี่ยนไปอย่างสมบูรณ์และเรื่องราวของเขาจะอยู่ในใจของทุกคนในชุมชนตลอดไปnakleng ยิ้มอ่อนโยนมองเด็กๆที่หัวเราะเล่นชาวบ้านที่ทำงานด้วยกันและพระกลางวัดที่สอนเขามาตลอดชีวิตเขารู้สึกถึงความผูกพันความเมตตาและความสงบที่ล้อมรอบตัวเขาเข้าใจแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นบทเรียนที่ทำให้เขาเป็นคนที่ดีกว่าเดิมในที่สุดnakleng ลุกขึ้นยืนท่ามกลางความเงียบสงบของวัดเขารู้สึกถึงพลังอันยิ่งใหญ่ของจิตใจมนุษย์ความกล้าหาญที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การใช้กำลังหรือข่มขู่ผู้อื่นแต่คือการเปลี่ยนแปลงตัวเองใช้ความเมตตาและช่วยเหลือผู้อื่นให้มีชีวิตที่ดีขึ้นทุกคนที่อยู่รอบตัวเขาต่างซาบซึ้งและยกย่อง nakleng รู้สึกถึงความสุขที่แท้จริงที่เกิดจากการเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน การเปลี่ยนแปลงของเขาได้สร้างแรงบันดาลใจให้คนรุ่นต่อต่อไปเข้าใจถึงความสำคัญของความเมตตา ความสงบ และการให้อภัยในช่วงสุดท้ายของค่ำคืนนั้น nakleng เงยหน้ามองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว แสงจันทร์สาดส่องลงบนวัดพรเขารู้สึกถึงความสงบที่ลึกซึ้งในใจความโกรธความท้าทาย และความรุนแรงในอดีตได้ละลายหายไปทั้งหมด เหลือเพียงความเมตตาความรัก และความเข้าใจในชีวิตเด็กๆรอบตัวเขานั่งสงบฟังเรื่องราวชีวิตของ nakleng ด้วยความตื่นเต้นและประทับใจ ผู้ใหญ่และชาวบ้านยืนมองด้วยรอยยิ้มแห่งความศรัทธา nakleng เล่าว่าทุกครั้งที่เรามีสติและเมตตา จิตใจจะเปิดรับความสงบและความสุขอย่างแท้จริงทุกความโกรธสามารถเปลี่ยนเป็นความรักทุกความกลัวสามารถเปลี่ยนเป็นความเข้มแข็งพระกลางวัดยืนอยู่ข้างต่อ nakleng ด้วยรอยยิ้มและน้ำตาแห่งความภูมิใจพามองเห็นว่าแรงบันดาลใจและความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชุมชนนี้เริ่มจากความตั้งใจของ nakleng เอง ไม่ใช่เวทมนต์แต่เป็นพลังแห่งความเมตตาและการเรียนรู้ nakleng หายใจเข้าลึกๆมองไปรอบๆวัดเขาเห็นเด็กๆเล่นด้วยความสุขชาวบ้านทำงานร่วมกันอย่างสามัคคีและพระกลางวัดที่ยังคงสอนและชี้ทางให้ผู้คนเดินไปสู่ความสงบ nakleng รู้สึกถึงความสุขที่แท้จริงมันไม่ใช่เพียงความสงบของใจเขาเองแต่คือการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนรอบตัวสุดท้าย nakleng ยืนขึ้นกลางลานวัดยกมือไหว้ฝาและกล่าวคำขอบคุณในใจเขาเข้าใจแล้วว่าชีวิตที่แท้จริงไม่ได้วัดด้วยกำลังหรืออำนาจแต่ด้วยความเมตตาการให้อภัยและการสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นเรื่องราวของ nakleng ผู้เคยท้าทายพระกลางวัดจบลงด้วยความสงบความเมตตาและแสงแห่งความหวังที่จะอยู่ในใจของทุกคนตลอดไปค่ำคืนนั้นเต็มไปด้วยความสงบและแสงดาวที่สาดส่องทั่ววัด nakleng นั่งเงียบใต้ต้นโพใหญ่มองรอบตัวเห็นเด็กๆที่หัวเราะเล่นชาวบ้านที่ช่วยกันทำงานและพระกลางวัดที่ยังคงสอนและให้คำปรึกษาเขาอยู่เสมอเขาพิจารณาชีวิตตัวเองตั้งแต่วันที่เข้ามาในวัดด้วยความโกรธและความท้าทายจนถึงวันนี้ที่เขาได้เรียนรู้ว่าความสงบและความเมตตาสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างแท้จริงทุกความโกรธความกลัวและความท้าทายในอดีตได้กลายเป็นบทเรียนล้ำค่า nakleng รู้สึกถึงความสุขที่แท้จริงเกิดจากการช่วยเหลือผู้อื่นการสอนเด็กๆและการสร้างแรงบันดาลใจให้ชุมชนเขาเข้าใจว่าชีวิตที่เต็มไปด้วยความเมตตาและความสงบคือชีวิตที่มีค่าและยั่งยืนเรื่องราวของเขากลายเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนทุกวัยเรียนรู้ที่จะให้อภัยและมีความรักต่อผู้อื่นพระกลางวัดยื่นอยู่ข้างต่อด้วยรอยยิ้มและน้ำตาแห่งความภูมิใจเพราะรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เกิดจากความตั้งใจและความพยายามของ nakleng เองไม่ใช่เวทมนต์ใดๆ nakleng เงยหน้ามองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวความสงบและความสุขแผ่ซ่านไปทั่วใจเขารู้สึกถึงความสมบูรณ์ของชีวิตเรื่องราวของ nakleng ผู้เคยท้าทายพระกลางวัดได้จบลงด้วยความสงบความเมตตาและแรงบันดาลใจที่คงอยู่ในใจทุกคนตลอดไปเวลาผ่านไปหลายปีวัดพรกลายเป็นศูนย์รวมของความสงบและความเมตตา nakleng ผู้เคยดื้อรั้นและเต็มไปด้วยความโกรธได้กลายเป็นบุคคลที่ทุกคนเคารพและนับถือเขาตื่นเช้ามาทำสมาธิ สวดมนต์และช่วยงานวัดอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยเด็กๆรอบวัดต่างมารวมตัวเพื่อเรียนรู้วิธีฝึกจิตใจและควบคุมอารมณ์จากเขาเขาสอนเด็กต่อให้เข้าใจว่าความสงบและความเมตตาเป็นพลังที่สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ทุกครั้งที่เขาสอน ผู้เรียนทั้งเด็กและผู้ใหญ่ต่างตั้งใจฟัง และเริ่มนำหลักการนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันชุมชนรอบวัดเต็มไปด้วยความสามัคคี ความอบอุ่นและความเข้าใจ ซึ่งกันและกันเรื่องราวของเขากลายเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนในหมู่บ้าน และหมู่บ้านใกล้เคียง nakleng ยังคงฝึกสมาธิและเรียนรู้จากพระกลางวัดอย่างต่อเนื่อง เขาเผชิญกับปัญหาและความท้าทายในชีวิตด้วยความสงบและสติแทนที่จะใช้ความโกรธหรือกำลังในการแก้ปัญหา เขาจะนั่งสมาธิค่อยๆพิจารณาสถานการณ์และหาทางออกด้วยความเมตตาและความเข้าใจทำให้ชุมชนเริ่มเห็นว่า การให้อภัยและความสงบสามารถแก้ปัญหาได้ดีกว่าความรุนแรงทุกครั้งที่มีความขัดแย้งเกิดขึ้น nakleng จะเข้าไปไกล่เกลี่ยด้วยคำพูดที่ใจเย็นและชัดเจนเขาสอนให้ทุกคนฟังความรู้สึกของผู้อื่นก่อนตัดสินใจ ทุกคนเริ่มเข้าใจว่าการฟังและการให้อภัยเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความสงบและความสุขในชีวิต เรื่องราวของเขาไม่เพียงเปลี่ยนชีวิตตัวเอง แต่ยังสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนรอบตัวค่ำคืนหนึ่ง nakleng นั่งใต้ต้นโพใหญ่มองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาวเสียงระฆังและเสียงหัวเราะของเด็ก ต่อกลายเป็นดนตรีแห่งความสงบในใจเขาเขานึกถึงวันที่เข้า